ครับผม มาเฮ็ดก้อยเสือใส่ตับใส่ ใส่อ่อนนะครับไป แซ่บๆเสือกรอบๆเลยครับนะเบิ่งดิ มาเบิ่งไกลๆเลยนี่ ดัง แคกเลยนะ งานเสือกรอบมานี่เสือ ได้อันใหญ่ครับมานี่ตัวเหลือแค่นี้ปกติได้เงาประมาณเติมนึงก็เป็นคืบหมดเลยครับ เสือว่าหนึ่งว่าตัวใหญ่ครับเขาจะไม่ก้อย เสือใส่ตับใส่ไส้ ตามกับบักงามไปได้ครับเนี่ย อ่ะ ไปซอยไปครับผม เห็ดพอดีครับนะครับเนาะครับใหญ่อะไรกับอีข้าคอเนาะ ก้อยเสือใส่ตับใส่ไส้แห้งได้จะเสียประจัดตัวครับผม มากกว่าใดก็ จัด บ่ใช่ปัญหา นี่ รสชาติมันได้อยู่แล้วครับผมคันดีแท้นะพี่ดีแท้ คันดีกว่าก็อีกรสชาติหนึ่ง ก้อยเสือใส่ตับใส่ไส้ ใส่เนื้อนิดนึง มันจังบ่เลี่ยนมาได้ นะครับ นี่ ต่อไป อันนี้ของลาบยโสซิ่งนะครับผมเนาะเสือกับกรอบนะครับ แล้วแต่เหมือนนะครับเหมือนนี่ประมาณจะโอ้ เกือบหาโมงเช้านะครับนะลงไปลงหมอครับผมไปจวดครับผม แล้วเขาจะมีของหวานให้ด้วยนะครับ นี่ของหวานโรยหน้าเพื่ออยาก แซ่บอยากชิมก็ บอกได้นะครับผม หรือทาง พ่อค้าเดี๋ยวจัดให้ก็ได้ เดี๋ยวเบื้องหน้าแม่นๆนำอย่างเดียวเลยผมอำลำย่างเดาเลยเด้ ของแท้ครับผมเอ สุดยอดนิ่มๆโมนิ่มบันไดดอก บางๆบ่มีมันไปครับเริ่มปรุงครับผม นี่ พี่เขาคั่วชูรสเข้าไปครับผมแล้วก็ดี เอ้ยน้ำปลาดิครับ นี่ แล้วก็ดีไป จักจองกว่านะครับบีเพียลงไปครับผม ต่อด้วย หอม ทางร้านจะใส่หอมแขกผมนะครับนะ ลูกค้าคนใดบ่ชอบก็บอกได้นะครับ นี่บ่ใส่เลือดอันอันที่บ่ใส่เลือดหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่บ่ใส่เลือดนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่บ่ใส่เลือดแล้วเขาจะใส่เลือดนะ ก้อยเสือใส่ตับใส่ไส้ ลงไปครับ เอาพอดีประมาณครับผม เลือดมากอะขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าชอบหรือบ่ชอบบอกได้สั่งได้จัดการได้ นะครับ บ่ยาก ขอแค่บอก ลงจานครับ นี่ สุดเท่านั้นตัว ก้อยเสือใส่ตับใส่ไส้ เมนูเด็ด นะครับผม ของทางร้าน ยามมื้อเช้าต้องจัดนะครับของแท้ พี่ของหวานของหวานอยู่พี่ อืม ของหวานของหวานของหวาน มันแม่นหลอดซองนะครับเด้อ นี่ ไปครับผมเสิร์ฟ